ก็สวัสดีครับ พบกับรายการ Versus กันอีกแล้วนะครับ รายการที่จะเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาปะทะกัน หรือว่ามาเปรียบเทียบกันนั่นเองนะครับ ซึ่งคิวในการปะทะกันในครั้งนี้ครับ จะเป็นศึกนะครับ ระหว่าง 2 คู่ปรับรถสกูตเตอร์ขนาดเครื่องยนต์ 300cc นั่นก็คือเจ้า Yamaha Xmax 300 และก็เจ้า Honda Forza 350 ซึ่งหัวข้อการปะทะกันในครั้งนี้ครับ จะเป็นหัวข้อเกี่ยวเรื่องของความคุ้มค่าและก็น่าซื้อนั่นเองครับว่ารถทั้งสองคันนี้ครับคันไหนครับจะมีความคุ้มค่าและก็น่าซื้อที่สุดนั่นเองนะครับ และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ ก็มาเชิญรับชมและฟังกันได้เลยนะครับ เย้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกดปุ่ม subscribe เพื่อติดตามช่อง X RIDER คนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ จุดที่หนึ่งที่เราจะมาเปรียบเทียบกันก็คือ ในเรื่องของความใหม่ของโฉมนั่นเองครับ โดยความใหม่ของโฉมครับของเจ้า xmax นะครับ ซึ่งโฉมนี้ครับของ xmax ตัวนี้ครับ มีการเปิดตัวครั้งแรกครับในปี 2017 นั่นเองนะครับ และก็ของ Forza 350 นะครับ เพิ่งมีการเปิดตัวไปครับ เมื่อปี 2020 นั่นเองนะครับ ในหัวข้อนี้ครับ Forza ชนะไปนะครับ เพราะว่ามีโฉมที่ใหม่กว่านั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับเรื่องของจำนวนสีให้เลือกนั่นเองครับ โดยจำนวนสีของ xmax ครับจะมีให้เลือกกันถึง 5 สีนั่นเองนะครับ และก็ของ Forza นะครับจะมีให้เลือกถึง 4 สีนั่นเองนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับแน่นอนครับ xmax เป็นผู้ชนะครับ เพราะว่ามีสีให้เลือกเยอะกว่า 1 สีนั่นเองนะครับ และก็ต่อมาครับเรื่องของขนาด CC นั่นเองครับ โดยขนาด CC ของเจ้า xmax นะครับ ขนาดลูกสูบคูณช่วงชักครับ ก็จะเป็น 70 คูณ 75.9 มิลลิเมตรนะครับ โดยคิดเป็น CC จริงนะครับก็คือ 292 cc โดยมีอัตราส่วนกำลังอัดนะครับ นั่นก็คือ 10.9 ต่อ 1 นั่นเองครับ ส่วนระบบวาล์วครับเป็นแบบ Single Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบนะครับ แล้วก็ของ Forza 350 นะครับ จะมีขนาดลูกสูบก็คือ 77 คูณ 70.7 มิลลิเมตรนะครับ ลูกสูบเนี่ยจะใหญ่กว่า xmax นะครับ แต่ว่าช่วงชักนะครับจะสั้นกว่านั่นเองนะครับ แต่ว่าขนาด CC จริงนะครับ จะคิดได้เป็น 329.6 cc นะครับ ซึ่งมากกว่า xmax ครับ ตั้งเกือบ 40 cc ครับ ถ้าคิดเป็นจริงๆก็คือ 37.6 cc นั่นเองครับ ที่ Forza เนี่ยมี cc ที่เยอะกว่า xmax นั่นเองนะครับ ส่วนอัตราส่วนกำลังอัดนะครับของ Forza เนี่ยครับก็จะเป็น 10.5 ต่อ 1 นั่นเองครับ จะน้อยกว่า xmax เนี่ยประมาณ 0.4 นะครับ และระบบวาล์วครับก็จะเป็นแบบ Single Overhead Camshaft มี 4 วาล์วต่อสูบเหมือนกันนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับ เป็นที่แน่นอนว่าผมให้เป็น Forza 350 เนี่ยชนะไปนะครับ เพราะว่ามีขนาด CC ที่เยอะกว่าเกือบตั้ง 40 cc เลยนั่นเองครับ ต่อมาครับนั่นก็คือเรื่องของแรงม้าและก็แรงบิดนั่นเองนะครับ แรงม้าสูงสุดนะครับของ xmax ที่สามารถทำได้ก็คือ 27.6 แรงม้าที่ 7,250 รอบต่อนาที ส่วนแรงบิดสูงสุดนะครับ นั่นก็คือ 29 นิวตันเมตรที่ 5,750 รอบต่อนาที แล้วก็ของ Forza นะครับ แรงม้าสูงสุดนะครับที่สามารถทำได้ก็คือ 28.95 แรงม้านะครับ หรือว่าตีเป็น 29 แรงม้าเลยก็ได้นะครับ แต่ว่ารอบที่แรงม้าจะมาสูงสุดเนี่ยครับ ไม่มีข้อมูลครับว่าจะมารอบที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนของแรงบิดสูงสุดนะครับ นั่นก็คือ 31.9 นิวตันเมตรครับ ส่วนรอบที่สูงสุดนั้นก็ไม่รู้เช่นกันครับว่าแรงบิดสูงสุดเนี่ยจะมารอบที่เท่าไหร่นะครับ ซึ่งผู้ที่ชนะในหัวข้อนี้ครับนั่นก็คือ Forza 350 นั่นเองครับที่ชนะไปครับไม่ว่าจะเป็นแรงม้าหรือว่าแรงบิดครับแรงม้าเนี่ยก็จะเยอะกว่า xmax เนี่ยประมาณเกือบๆ2แรงม้านะครับส่วนแรงบิดนะครับก็จะเยอะกว่าประมาณ 3 นิวตันเมตรนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของอัตราส่วนนะครับระหว่างแรงม้าและก็แรงบิดต่อน้ำหนักนั่นเองนะครับโดยอัตราส่วนแรงม้าครับของ xmax เนี่ยครับจะคิดเป็น 0.156 แรงม้าต่อ 1 กิโลกรัมนะครับในส่วนของแรงบิดนะครับก็จะมี 0.162 นิวตันเมตรต่อ 1 กิโลกรัมนะครับและก็ของ Forza นะครับอัตราส่วนแรงม้าต่อน้ำหนักครับก็จะเป็น 0.156 แรงม้าต่อ 1 กิโลกรัมนะครับและก็อัตราส่วนแรงบิดนะครับต่อน้ำหนักครับก็จะมี 0.172 นิวตันเมตรต่อ 1 กิโลกรัมนะครับซึ่งในหัวข้อนี้ครับผู้ที่ชนะไปก็คือ Forza 350 นั่นเองนะครับที่ให้แรงบิดดีกว่า xmax ครับประมาณ 0.01 นิวตันเมตรต่อ 1 กิโลกรัมนั่นเองนะครับในหัวข้อถัดมาครับนั่นก็คือเรื่องของความเร็ว top speed นะครับหรือว่าความเร็วสูงสุดนั่นเองครับโดยความเร็วสูงสุดนะครับที่ xmax ที่สามารถทำได้คือ 150 ถึง 155 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็อาจจะไปถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางกรณีครับถ้าเกิดว่าคนขี่น้ำหนักเบาๆนะครับแต่โดยส่วนมากเนี่ยจะประมาณ 150 155 กันนะครับแล้วก็ของ Forza 350 นะครับความเร็ว top speed ที่สามารถทำได้ก็คือ 155 ถึง 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือว่าอาจจะขึ้นไปถึง 165 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในบางกรณีครับถ้าเกิดว่าคนขี่เนี่ยน้ำหนักเบาๆนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็จะประมาณ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันนั่นเองนะครับซึ่งในหัวข้อนี้ครับแน่นอนครับ Forza 350 ครับเป็นผู้ชนะไปครับเพราะว่าทำความเร็ว top speed เนี่ยได้ดีกว่า xmax นั่นเองนะครับในเรื่องต่อมาครับนั่นคือเรื่องของความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองครับโดยความจุของถังน้ำมันเชื้อเพลิงครับของ xmax ครับจะมีความจุถึง 13 ลิตรกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ของ Forza 350 ครับความจุถังน้ำมันของ Forza นะครับจะจุได้ถึง 1.7 ลิตรนั่นเองนะครับ ซึ่งจะน้อยกว่า xmax เนี่ยประมาณ 1.3 ลิตรเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับเป็นที่แน่นอนว่า xmax เป็นผู้ชนะไปครับ เพราะว่ามีถังน้ำมันที่ใหญ่กว่านั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของอัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเองครับ โดยอัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงครับของ xmax ครับจะทำได้อยู่ราวๆประมาณ 25-30 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับ แล้วก็ของ Forza 350 นะครับ อัตราการบริโภคน้ำมันนะครับ ทาง Honda เนี่ยเขาเคลมมาว่าประมาณ 30 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับผู้ที่ชนะไปก็คือ Forza 350 นั่นเองครับ โดยเหตุผลที่ผมไม่ให้เสมอกันครับ นั่นก็เพราะว่าความต่างของ CC นั่นเองครับ ถึงแม้ว่าจะกินน้ำมันเท่ากันครับ แต่ว่าเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่ารถทั้ง 2 คันนี้ครับ มีความต่างของ CC ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่พอสมควรครับ เกือบตั้ง 40 cc นะครับ แต่ในทางกลับกันครับ คันที่ CC เยอะกว่าครับ อย่าง Forza นะครับ ก็มีการใช้น้ำมันที่พอๆกับรถที่มี CC น้อยกว่านั่นเองนะครับ นั่นก็หมายความว่าถึงแม้ว่า CC จะเยอะครับ แต่ว่าการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยทำได้มีประสิทธิภาพค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองนะครับ ถึงได้มีอัตราความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยพอๆกับรถที่มี CC ที่น้อยกว่านั่นเองนะครับ ผมก็เลยให้เป็น Forza ชนะไปนะครับในหัวข้อนี้นะครับ ในหัวข้อต่อมาครับ นั่นคือเรื่องของล้อและยางนั่นเองครับ โดยยางของ xmax ครับจะใช้ยางครับยี่ห้อของ Dunlop นั่นเองครับ รุ่นที่ใช้ก็คือ Scoot Smart นั่นเองนะครับ โดยขนาดยางที่ใช้ครับน่าจะเป็น 120/70 นะครับ ล้อหน้าเป็นแบบล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะครับ ส่วนล้อหลังครับก็จะใช้ขนาดยาง 140/70 นะครับ ล้อแม็กขนาด 14 นิ้วนะครับ ส่วนราคายางครับ ถ้าจะเปลี่ยนยางเป็นชุดนี้ใหม่ครับ ราคายางตอนนี้ก็จะประมาณ 3,000 บาทนั่นเองครับ ทั้งล้อหน้าและก็ล้อหลังนะครับ แล้วก็ของ Forza นะครับ ยางที่ใช้ครับเป็นยี่ห้อของ IRC นะครับ รุ่นที่ใช้ครับจะมี 2 รุ่นด้วยกันครับ นั่นคือล้อหน้าครับจะเป็นรุ่น SS 560 นั่นเองครับ ส่วนล้อหลังนะครับก็จะเป็น SCT 004 นั่นเองนะครับ โดยขนาดยางล้อหน้าครับ 120/70 นะครับ ขนาดล้อแม็กก็คือ 15 นิ้วนะครับ ส่วนล้อหลังครับก็จะเป็น 140/70 นะครับ ขนาดล้อแม็กก็คือ 14 นิ้วนั่นเองครับ ส่วนราคายางครับ ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนชุดนี้ครับ ก็จะอยู่ประมาณ 3,000 บาทเหมือนกันนั่นเองนะครับสำหรับในหัวข้อนี้ครับ ผมให้เป็นเสมอกันไปก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นขนาดยางครับ หรือว่าขนาดล้อแม็กนะครับ หรือว่าแม้แต่ราคายางครับ ถ้าเกิดว่าจะเปลี่ยนใหม่เนี่ย มันก็เฉลี่ยอยู่พอๆกันนั่นเองนะครับ ก็เลยให้เป็นเสมอกันไปนะครับ อันนี้ เรื่องต่อมาครับนั่นคือเรื่องของระบบเบรกนั่นเองครับ โดยระบบเบรกนะครับของ xmax ครับด้านหน้านะครับก็จะเป็นจานดิสเบรกครับขนาด 267 มิลลิเมตรครับปั๊มเบรกเป็นแบบ 2 pot นะครับส่วนเบรกหลังครับจานเบรกก็จะใหญ่พอๆกับจานหน้าครับนั่นคือ 267 มิลลิเมตรเหมือนกันครับ ส่วนปั๊มเบรกหลังครับก็จะเป็นแบบ 1 pot นั่นเองนะครับ ส่วนของ Forza นะครับเบรกหน้าครับจะมีจานเบรกครับขนาด 256 มิลลิเมตรครับ ปั๊มเบรกเป็นแบบ 2 pot ครับ แต่ว่ามียี่ห้อนะครับเป็นของ Nissin นั่นเองนะครับ ส่วนเบรกหลังนะครับก็จะเป็นจานเบรกขนาด 240 มิลลิเมตรครับ ปั๊มเบรกหลังเป็นแบบ 1 pot นั่นเองครับสำหรับในหัวข้อนี้ครับผมให้เป็น xmax ชนะไปครับ เพราะว่าใส่จานดิสเบรกมานะครับ ขนาดใหญ่ทั้งหน้าและก็หลังเลยนั่นเองครับ หัวข้อเปรียบเทียบต่อมาครับนั่นคือเรื่องของน้ำหนักของตัวรถนั่นเองครับ โดยน้ำหนักของตัวรถครับของ xmax ก็คือ 179 กิโลกรัมนะครับ และก็ของ Forza นะครับจะมีน้ำหนักนะครับ 182 กิโลกรัมนะครับ ในหัวข้อนี้ครับ xmax เป็นผู้ชนะไปนั่นเองนะครับ เพราะว่ามีน้ำหนักตัวที่เบากว่านั่นเองนะครับ หัวข้อต่อมาครับ เกี่ยวเรื่องของการบรรทุกสัมภาระครับ หรือว่าช่องเก็บของของตัวรถนั่นเองนะครับ โดยช่องเก็บของของ xmax นะครับ ขนาดช่องเก็บของใต้เบาะครับ หรือว่า U-box นะครับ ไม่ทราบขนาดที่แน่นอนนะครับ แต่ว่ามันสามารถเก็บหมวกกันน็อกเนี่ยได้ 2 ใบเลยนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับช่องเก็บของด้านหน้าครับ ให้มาถึง 2 ช่องเลยนั่นเองครับ ส่วนของ Forza นะครับ ขนาดของ U-box นี่ก็ไม่ทราบขนาดที่แน่นอนเหมือนกันครับ แต่ว่าก็สามารถเก็บหมวกกันน็อกเนี่ยได้ 2 ใบเหมือนกันครับ ดูจากสายตาแล้วเนี่ยขนาดก็จะพอๆกันนะครับ จากสายตาของผมนะครับ ส่วนช่องเก็บของด้านหน้าครับ ก็จะมีเพียงแค่ 1 ช่องเท่านั้นเองนะครับ แต่ว่า 1 ช่องนี้ครับจะมีความลึกมากกว่า xmax นั่นเองครับสำหรับในหัวข้อนี้ครับ ผมให้เป็น xmax ชนะไปนั่นเองครับ เพราะว่ามีช่องเก็บของด้านหน้าเนี่ยที่เยอะกว่านั่นเองครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ลึกครับ แต่ว่าในแง่ของการใช้งานแล้วครับ มันก็จะมีประโยชน์อยู่หนึ่งๆครับ ก็อย่างเช่น ด้านหนึ่งใส่มือถือนะครับ อีกด้านหนึ่งใส่เหรียญหรือว่าใส่อะไรก็ได้ครับ ที่เราไม่อยากจะให้มันน่ะไปขูดกับมือถือนั่นเองนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมเลยให้ xmax เนี่ยชนะไปนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับ นั่นคือเรื่องของการจ่ายไฟภายนอกรถนั่นเองครับ หรือว่าการดึงไฟเนี่ยจากตัวรถเนี่ยออกมาใช้งานอย่างอื่นนะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวกับรถนั่นเองนะครับ โดยช่องจ่ายไฟของ xmax ครับ ก็จะเป็นช่องเสียบไฟขนาด 12 โวลต์นั่นเองครับ หรือว่าที่เรียกกันคือช่องที่จุดบุหรี่นั่นเองนะครับ แล้วก็ของ Forza นะครับ ช่องจ่ายไฟครับ ก็จะเป็นแบบ USB Type C นะครับ เป็น Type C to Type C นะครับ ถ้าเกิดว่าจะชาร์จมือถือนะครับ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับ ผมให้เป็น xmax ชนะไปนะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ xmax ชนะไปครับ นั่นก็คือเรื่องของความอเนกประสงค์ของช่องจ่ายไฟนั่นเองครับ เพราะว่ามาเป็นช่อง 12 โวลต์เนี่ย เราสามารถหาอะแดปเตอร์เนี่ยมาแปลงเสียบใส่อุปกรณ์อื่นๆได้นะครับ แต่ถ้าเป็น USB Type C มาเนี่ย ข้อจำกัดในการใช้อุปกรณ์เนี่ยจะค่อนข้างเยอะกว่านั่นเองครับ เอาง่ายๆเลยคือ ถ้าเราจะชาร์จมือถือครับ เราต้องซื้อ Type C to Type C มานะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครมีมือถือที่ไม่ได้ใช้ Type C นะครับ อันนี้ก็ ต้องไปหาตัวแปลงอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับและในเรื่องของการดึงไฟเนี่ยออกมาใช้งานอย่างอื่นครับที่ไม่ใช่ได้ชาร์จมือถืออะไรเนี่ยอาจจะเป็นต่อไฟรถนะครับหรือว่าต่อเข้า Navigator หรือว่า GPS เนี่ยมันก็อาจจะทำได้ลำบากหรือว่าไม่ support กับอุปกรณ์ที่เราจะมาต่อพ่วงเพิ่มนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็คือข้อจำกัดของ USB Type C นะครับเมื่อเทียบกับช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นั่นเองครับผมก็เลยให้เป็น xmax ชนะไปครับเพราะว่ามันเป็นช่องเสียบไฟ 12 โวลต์นั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของการตกแต่งภายนอกรถนั่นเองครับโดยในหัวข้อนี้ครับผมไม่พูดพร่ำทำเพลงมากครับข้อนี้เสมอกันไปครับทั้ง2คันครับไม่ว่าจะเป็น xmax หรือว่า forza นั่นเองครับส่วนที่สาเหตุนะครับทำให้เสมอกันครับนั่นก็เพราะว่าไม่ว่าทั้ง xmax หรือว่า forza ครับก็ต่างมีอุปกรณ์เนี่ยตกแต่งที่เป็นรุ่นของตัวเองเนี่ยหลายชิ้นนะครับให้เลือกซื้อกันเนี่ยอย่างหลากหลายเลยนะครับแล้วก็ความง่ายของการหาซื้ออุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยครับก็หาได้ค่อนข้างง่ายพอๆกันเลยนั่นเองนะครับในหัวข้อนี้ครับผมก็เลยให้เป็นเสมอกันไปนั่นเองครับเพราะว่าไม่ว่าจะคันไหนครับก็แต่งได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเองครับการแต่งรถทั้ง2คันนี้นะครับและในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของการแต่งเครื่องยนต์นั่นเองครับโดยในหัวข้อนี้ครับผมให้เป็น xmax ชนะไปนั่นเองครับโดยสาเหตุที่ทำให้ xmax ครับชนะไปครับนั่นก็เพราะว่า xmax นะครับเป็นรถที่มีช่วงชักค่อนข้างเยอะนั่นเองครับทำให้การแต่งเครื่องของ xmax ครับจะทำให้มันแรงเนี่ยได้ง่ายกว่า forza นั่นเองครับเพื่อนๆเคยได้ยินคำนี้ไหมครับแค่เปลี่ยนลูกก็แรงแล้วครับสำหรับ xmax ครับเพราะว่าช่วงชักมันเยอะนั่นเองนะครับเมื่อเทียบกับ forza ครับและถ้ายิ่งได้ขุดชำไล่เม็ดอะไรด้วยนะครับยิ่งแรงเข้าไปใหญ่นะครับและที่สำคัญก็คือ xmax ครับมีสำนักหรือว่าสูตรแต่งเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนั่นเองครับเรียกว่าหาคนแต่งครับหรือว่าสูตรแต่งเนี่ยไม่ยากเลยครับสำหรับ xmax ครับในทางกลับกันครับของ forza นะครับจริงอยู่ที่ว่าลูกมันใหญ่มาอยู่แล้วครับแต่ว่าช่วงชักเนี่ยบอกเลยว่ามันน้อยนะครับมันน้อยไปหน่อยนะครับการจะทำให้ forza แรงเนี่ยครับไม่ใช่แค่ว่าเปลี่ยนลูกแล้วจะจบนะครับต้องไปทำข้อเหวี่ยงไปยืดชักด้วยนะครับมันถึงจะแรงขึ้นนะครับและแน่นอนครับถ้าทำข้อเหวี่ยงหรือว่ายืดชักเนี่ยเราจะต้องผ่าเครื่องออกมาทำครับแน่นอนหมดหลายตังกว่าการที่จะเปลี่ยนลูกสูบเฉยๆนะครับแล้วก็ด้วยเครื่องยนต์ที่เรียกได้ว่ายังใหม่อยู่ครับสูตรการแต่งเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ครับยังไม่ค่อยมีใครแต่งออกมาแบบจริงๆจังๆแบบ xmax นะครับมันก็เลยยังหาช่างหาสูตรเนี่ยไม่ค่อยได้นั่นเองครับมันก็เลยทำให้ xmax ครับดูมีภาษีที่ดีกว่า forza นั่นเองครับในการแต่งเครื่องแรงๆนั่นเองนะครับ และในหัวข้อต่อมาครับนั่นคือเรื่องของออปชันความพิเศษ หรือว่าเทคโนโลยีของตัวรถนั่นเองนะครับโดยออปชันนะครับของ xmax ครับที่มีมาให้ครับก็จะมีในเรื่องของ Smart Key นั่นเองครับและก็ต่อมาครับก็คือระบบเบรก ABS นั่นเองครับมีทั้ง2ล้อครับทั้งหน้าและก็หลังนะครับต่อมาครับนั่นคือในเรื่องของ Traction Control นะครับหรือว่า TCS นะครับของ Yamaha นั่นเองครับ และก็อย่างสุดท้ายครับ ESS นะครับ หรือว่าระบบแจ้งเตือนครับ สัญญาณเบรกฉุกเฉินนั่นเองครับ หรือว่าเวลาเราอยู่ๆเบรกรถแรงๆเนี่ยครับ เบรกไฟหลังเนี่ยมันจะกระพริบนั่นเองนะครับพอนึกออกไหมครับ นั่นแหละครับ ต่อมาครับของ Forza นะครับ ก็จะมีในเรื่องของ Smart Key เหมือนกันครับ ระบบเบรกเป็นแบบ ABS ทั้ง 2 ล้อเหมือนกันครับ มีระบบ Traction Control ครับ แต่ของ Honda เนี่ยเขาจะเรียกว่า HSTC นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของระบบ ESS นะครับ หรือว่าสัญญาณเบรกรถกระทันหันนะครับ หรือว่าเบรกรถฉุกเฉินนั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อมาครับ อันนี้พิเศษนะครับ นั่นก็คือชิวหน้าแบบปรับไฟฟ้าได้นั่นเองครับ ก็คือเราไม่ต้องเนี่ยเอามือไปปรับขึ้นลงครับ เราใช้สวิตช์เนี่ยปรับขึ้นลงได้ที่ประกับแฮนด์เลยนั่นเองครับ เป็นแบบไฟฟ้านะครับ และก็ต่อมาครับ อันนี้ไม่รู้ว่านับไหมแต่ผมขอนับกันแล้วกันครับ เพราะว่านั่นคือไฟเลี้ยวแบบติดกระจกมองข้างนั่นเองครับ หรือว่ามองหลังนะครับ ในตัวนี้ครับจะให้อารมณ์เหมือนรถพวกตระกูลทัวริงครับ คันใหญ่ๆ หรือว่าบิ๊กไบค์อะไรพวกนี้ครับ ที่มักจะมีไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงกระจกนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ เรือนไมล์แบบ Blue Negative นั่นเองครับ ตัวหนังสือครับจะเป็นสีขาวครับ ส่วนพื้นเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนั่นเองครับ แต่ว่าบนหน้าปัดเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 สีครับ นั่นคือสีน้ำเงิน สีขาว แล้วก็สีส้มนะครับ ลองไปสังเกตดีๆครับ แต่สำหรับของ xmax นะครับ ก็จะเป็นแบบ black and white ครับ หรือว่าขาวดำธรรมดานั่นเองนะครับ แล้วก็ที่ทำให้หน้าปัดเรือนไมล์เนี่ยของ Forza นะครับ มาอยู่ในข้อนี้ก็คือเรื่องของการบอกค่าที่ละเอียดมากๆนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ของ Forza นะครับ มีออปชันหรือฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยเยอะมากกว่าของ xmax เลยนั่นเองครับ ผมกล้าบอกได้เลยว่าบอกค่าละเอียดยิบจริงๆนะครับ ผมก็เลยขอจัดให้เรือนไมล์เนี่ยมาอยู่ในข้อนี้ด้วยเหมือนกันนั่นเองครับ เพราะว่าถือว่าเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีแล้วกันครับ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในการขับขี่ของเรานั่นเองนะครับ และสำหรับในหัวข้อนี้ครับ แน่นอนครับออปชันเยอะขนาดนี้ครับ Forza 350 ครับ เป็นผู้ชนะไปนั่นเองนะครับ ในหัวข้อต่อมาครับ นั่นคือเรื่องของการรับประกันหลังการขายนั่นเองครับ โดยการรับประกันหลังการขายครับของ xmax ครับ จะมีการรับประกันครับทุกชิ้นส่วนครับ เป็นระยะเวลาถึง 5 ปีเต็มครับ หรือว่า 50,000 กิโลเมตรครับ ขึ้นอยู่กับว่าระยะไหนจะถึงก่อนกันครับ 5 ปีหรือว่า 50,000 กิโลเมตรนั่นเองนะครับ และของ Forza นะครับ การรับประกันหลังการขายของ Forza นะครับ ก็จะมี 2 แบบด้วยกันครับ นั่นก็คือ 5 ปีหรือว่า 50,000 กิโลเมตรครับ ในบางชิ้นส่วนนั่นเองครับ แล้วก็อีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือ 3 ปีถึง 30,000 กิโลเมตรนะครับ ในบางชิ้นส่วนนั่นเองนะครับ เพื่อนๆต้องศึกษาเอานะครับ อันนี้ว่าชิ้นส่วนไหนครับ Honda เขารับประกันกี่ปีกี่กิโลเมตรนะครับ อันนี้ ซึ่งในหัวข้อนี้ครับ แน่นอนครับ xmax เป็นผู้ชนะไปครับ เพราะว่ามีการรับประกันทุกชิ้นส่วนครับ เป็นระยะเวลาถึง 5 ปีเต็มนะครับ หรือว่า 50,000 กิโลเมตรนั่นเองครับ และในหัวข้อสุดท้ายของเราครับ นั่นก็คือเรื่องของราคาของตัวรถนั่นเองครับ โดยราคาของตัวรถครับของ xmax ครับ จะมีราคาอยู่ที่ 172,900 บาทนั่นเองครับ และก็ของ Forza 350 ครับ ราคาค่าตัวครับ นั่นก็คือ 73,500 บาทนั่นเองครับ ในหัวข้อนี้ครับ ผู้ที่ชนะไปครับ ผมให้เป็น Forza 350 ก็แล้วกันนะครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ผมนะครับให้ Forza 350 เนี่ยชนะไปครับ นั่นก็เพราะว่าถึงแม้ว่าราคาจะแพงกว่า xmax นะครับ แต่ว่ามันก็แพงกว่าครับ เพียงแค่ 600 บาท เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ต่างอะไรกันแบบหลักหมื่น 20,000 30,000นะครับ และก็ด้วยราคาความต่างแค่ประมาณ 600 บาท และเมื่อเทียบกับออปชันนะครับที่ Forza ให้มาครับกับ xmax เนี่ยครับ เมื่อเทียบกันแล้วนะครับ จะทำให้ Forza นะครับดูมีความคุ้มค่าและก็คุ้มราคามากกว่า xmax นั่นเองครับ เพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่า xmax นะครับมีออปชันหรือว่าความพิเศษเนี่ยอยู่ประมาณ 4 อย่างครับ แต่ของ Forza ครับมีให้มาถึง 7 อย่างด้วยกันเองนะครับ ในราคาต่างกันเพียงแค่ 600 บาท เพื่อนๆเอาง่ายๆครับ เอาแค่ชิวหน้าปรับไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆลองไปแต่ง xmax เนี่ยให้มีชิวหน้าปรับไฟฟ้าเนี่ยครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเงินส่วนต่างเนี่ย600 บาทจะอยู่ไหมนะครับ และยังไม่รวมในส่วนของอีก 2 ข้อที่เหลือด้วยนะครับ ไม่รู้ว่า 600 บาทมันจะอยู่ไหมนะครับ ก็เลยทำให้ Forza 350 เนี่ยครับดูมีความคุ้มค่ากับเงินที่จะต้องเสียไปเนี่ยมากกว่า xmax นั่นเองนะครับ ผมก็เลยให้ Forza 350 ชนะไปในหัวข้อนี้นั่นเองนะครับ เอาง่ายๆครับ มันก็เหมือนตอนที่ผมเปรียบเทียบครับระหว่าง NMAX กับ PCX นั่นแหละครับ แบบเดียวกันเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะจ่ายราคาสูงกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าให้ของเยอะกว่ามันก็คุ้มเหมือนกันนะครับ อันนี้เปรียบเทียบคล้ายๆกันเลยนะครับ แล้วก็ข้อเปรียบเทียบแถมนะครับ อันนี้แถมนะครับ นั่นคือเรื่องของขนาดของตัวรถนั่นเองครับ โดยขนาดของตัวรถครับของ xmax นะครับ จะมีขนาดก็คือกว้าง 775 มิลลิเมตรนะครับ สูง 1,415 มิลลิเมตรนะครับ ความยาวของตัวรถนะครับ 2,185 มิลลิเมตรนะครับ หรือว่าประมาณ 2 เมตร 20 เซนนะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ จากพื้นเนี่ยถึงเบาะนะครับ จะมีความสูงอยู่ที่ 795 มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ระยะระหว่างล้อครับ ล้อหน้ากับล้อหลังนะครับ จะมีระยะอยู่ที่ 1,540 มิลลิเมตรนั่นเองครับ แล้วก็ของ Forza นะครับ ความกว้างของตัวรถครับ 754 มิลลิเมตรนะครับ โดยความกว้างของ xmax เนี่ยจะใหญ่กว่า Forza นั่นเองครับ ประมาณ 21 มิลลิเมตรนะครับ หรือว่าประมาณ 2 เซนนิดๆนะครับ ส่วนความสูงครับของ Forza นะครับ 1,362 มิลลิเมตรนะครับ จะเตี้ยกว่า xmax นะครับ ประมาณ 53 มิลลิเมตรครับ หรือว่าประมาณ 5 เซนนิดๆนะครับ ความเตี้ยนะครับ และก็ความยาวของตัวรถนะครับของ Forza นะครับ จะยาวอยู่ที่ 2,147 มิลลิเมตรนะครับ จะสั้นกว่า xmax ครับ ประมาณ 38 มิลลิเมตรนะครับ หรือว่าประมาณ 3 เซน อ่ะ ตีไป 4 เซนนะครับ จะสั้นกว่าประมาณนั้นนะครับ ส่วนความสูงครับ จากพื้นถึงเบาะนะครับของ Forza ครับ จะอยู่ที่ 780 มิลลิเมตรครับ จะเตี้ยกว่า xmax ครับ ประมาณ 15 มิลลิเมตรครับ หรือว่าเซนครึ่งนะครับ แล้วก็ระยะระหว่างล้อนะครับ 1,510 มิลลิเมตรครับ จะมีระยะฐานล้อเนี่ยสั้นกว่า xmax ครับประมาณ 30 มิลลิเมตรครับหรือว่า 3 เซนนั่นเองนะครับสำหรับในหัวข้อนี้ครับผมให้เป็นไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะ ไม่มีใครเสมอนั่นเองนะครับ เพราะว่าเรื่องขนาดรถครับมันแล้วแต่คนชอบนั่นเองครับ ว่าคุณเนี่ยจะชอบรถใหญ่รถยาวนะครับ หรือว่ารถสูงรถเตี้ยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนั่นเองนะครับ ผมไม่สามารถบอกได้ว่าคันไหนจะชนะคันไหนจะแพ้นะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบนั่นเองนะครับ เอามาเป็นข้อมูลนำเสนอกันครับ อันนี้เรื่องของความกว้างของตัวรถนั่นเองครับ มิติของตัวรถนะครับ ก็เดี๋ยวมาสรุปคะแนนโดยรวมกันครับ คะแนนที่ xmax ครับสามารถทำไปได้ก็คือ 8 คะแนนนั่นเองนะครับ และก็ของ Forza 350 ครับ คะแนนโดยรวมของ Forza 350 ครับที่ทำไปได้ก็คือ 8 คะแนนเท่ากันนะครับ โดยหัวข้อที่ทำไปได้ครับ ก็จะมีดังนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อผลคะแนนออกมาเป็นแบบนี้ครับ ก็ทำให้การ versus ในครั้งนี้ครับ ของเจ้า Yamaha xmax แล้วก็ All New Honda Forza 350 ครับ ผลก็คือเสมอกันนั่นเองนะครับ ก็จบกันแล้วครับสำหรับการ versus ในครั้งนี้นั่นเองครับ ก็เรียกว่าผมให้คะแนนเนี่ยคิดแล้วคิดอีกนะครับ จนหัวแทบจะแตกครับ แต่ผลที่ได้มาก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับก็คือเสมอกันนั่นเองครับ อาจจะมีน้องๆนะครับหรือว่าพี่ๆเพื่อนๆหลายคนเนี่ยกำลังสงสัยครับหรือว่าอยากจะพิมพ์นะครับว่าแล้วเข้ามาดูเพื่ออะไรครับเมื่อสรุปผลไม่ได้นะครับ คือมันก็ไม่เชิงว่าสรุปผลไม่ได้ครับ เพราะว่าจากที่ผลออกมาเนี่ยผมก็สามารถบอกให้เพื่อนๆเนี่ยได้รับทราบได้เลยครับว่าใครเหมาะกับรถคันไหนนั่นเองครับ แต่ก็จะขอสรุปแบบย่อๆนะครับให้ฟังครับว่ารถคันไหนเนี่ยเหมาะกับใครอะไรอย่างนี้ครับสำหรับ xmax นะครับดูจาก xmax แล้วครับคนที่ซื้อไปแล้วก็น่าจะคุ้มค่ามากที่สุดครับ นั่นก็คือคนที่อยากได้รถที่ตามกระแสนั่นเองครับ หรือว่ารถที่เขากำลังฮิตๆกันนะครับ แล้วก็ชอบเอาไปแต่งแรงนะครับ แต่งแรงแต่งสวยนะครับ คนประเภทนี้ครับซื้อ xmax ไปนะครับ จะให้ความคุ้มค่าเนี่ยที่มากกว่านั่นเองครับ และสำหรับ Forza 350 ครับ คนที่จะเหมาะกับ Forza 350 ครับ ที่ซื้อไปแล้วจะคุ้มค่าครับ นั่นคือคนที่ชอบเน้นออปชั่นเยอะๆนะครับ ความสะดวกสบายฟีเจอร์เยอะๆนะครับ เน้นขี่ทางไกลนะครับ เครื่องต้องแรงออกมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยเน้นเอาไปแต่งแรงอะไรให้มากครับ หรือพูดง่ายๆก็คือขี่แบบเดิมๆนะครับ ชอบการแต่งสวยนะครับ รถโฉมใหม่ๆ รุ่นใหม่ๆ ปีใหม่ๆนะครับ เน้นความเร็ว top speed เยอะๆ รถดึงหนักๆ อะไรอย่างนี้ครับ ก็จะเหมาะกับ Forza 350 ครับ ที่ซื้อไปแล้วจะให้ความคุ้มค่านะครับ ก็จะเป็นคนประเภทนี้นั่นเองนะครับ นี่นะครับที่ผมแยกมาได้นะครับ ว่าแต่ละคนเนี่ยน่าจะเหมาะกับรถคันไหนนะครับ ทีนี้ก็เพื่อนๆเนี่ยลองเอาข้อมูลตัวนี้ครับไปคิดวิเคราะห์ดูว่าฉันเนี่ยน่าจะเหมาะสมกับรถคันนี้นะครับ xmax หรือว่า Forza นั่นเองนะครับ แต่ถ้ามีคนถามผมนะครับว่าผมเนี่ยครับถ้าให้ผมเลือกซื้อนะครับระหว่าง xmax หรือว่า Forza 350 เนี่ยผมจะเลือกคันไหนนะครับคำตอบนั้นแน่นอนครับว่าเป็น Forza 350 แน่นอนนะครับ ถ้าให้ผมเลือกระหว่าง 2 คันนี้นะครับ ผมก็เลือก Forza 350 นั่นแหละครับ ส่วนสาเหตุที่ผมเลือก Forza 350 ครับ นั่นก็คือเรื่องของความคุ้มค่าระหว่างเงินที่จะต้องจ่ายไป แล้วก็สิ่งที่จะได้กลับมาของตัวรถนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ต่างๆนะครับ หรือว่ากำลังเครื่องยนต์ที่มากกว่า CC ที่เยอะกว่า ความเร็วที่เยอะกว่า และก็โฉมที่ใหม่กว่าครับ ตรงข้อเหล่านี้ครับทำให้ผมนะครับคิดว่า Forza 350 ครับ มันคุ้มค่ากับเงินที่จะต้องจ่ายไปเนี่ยมากกว่า xmax นั่นเองครับสำหรับผมนะครับ ก็สุดท้ายนี้ครับผมก็ขอทิ้งท้ายไว้อย่างเดิมครับว่านี่เป็นเพียงแค่ข้อมูลและก็มุมมองจากผมนั่นเองครับว่าเวลาผมจะดูรถหรือว่าเวลาผมจะซื้อรถนะครับหรือว่าเวลาจะเปรียบเทียบรถกันเนี่ยผมดูที่ตรงไหนบ้างนะครับเอาอะไรมาเปรียบเทียบกันครับถ้าอย่างไรก็ดีครับถ้าเพื่อนๆกำลังดูสองคันนี้อยู่เพื่อนๆก็ควรที่จะต้องไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับหรือว่าไปดูรถตัวจริงก็ได้ครับที่ศูนย์นั่นเองนะครับลองศึกษาให้แน่ใจครับก่อนจะซื้อครับไม่ใช่ว่าผมพูดอะไรมาแล้วว่าดีจะต้องดีตามผมนั่นเองนะครับเพราะว่านี่เป็นเพียงแค่มุมมองของผมเท่านั้นเองนะครับก็ลองไปศึกษากันดูนะครับอันนี้ฝากไว้นะครับก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ครับที่ผมทำมาครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเพื่อนๆที่กำลังดูรถสองคันนี้อยู่ครับพวกสกูตเตอร์ 300cc ครับ xmax Forza 350 ครับก็อย่าลืมครับส่งคลิปนี้ครับไปให้เพื่อนๆของเพื่อนๆเนี่ยได้ชมกันครับเผื่อมันเป็นประโยชน์ต่อการตัดสินใจของเพื่อนๆเนี่ยอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับแล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดครับสำหรับใครที่กำลังดูช่องผมใหม่ๆครับและอยากจะติดตามช่องผมต่อครับดูซิว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาทำอะไรเกี่ยวเรื่องของรถนะครับหรือว่าจะเอารถอะไรนะครับมาเปรียบเทียบกันครับก็อย่าลืมครับกดปุ่ม subscribe ครับหรือว่าปุ่มติดตามครับแล้วก็อย่าลืมครับกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเขาไว้นะครับแล้วก็ที่ไม่กดไม่ได้เลยก็คืออย่าลืมครับเลือกหัวข้อแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนั่นเองครับเพราะเวลาผมอัพคลิปมาใหม่ๆนะครับมันจะไปแจ้งเตือนเพื่อนๆเนี่ยทันทีเลยนั่นเองครับก็ขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังเจอกันใหม่ครับกับผม X RIDER คนเดิมนั่นเองครับสำหรับในคลิปนี้ครับก็ขอบคุณมากนะครับ